สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้ไอดีบากีเนี่ย ก็ ขอลุ้นนะ มาอยากลุ้นมาก ลุ้น ไป นาฬิกาปูก็ได้ นาฬิกาปู มันสยอง ผมปิด เจสสิก้า ทำไมผมได้แต่ตัวนอกเมตาวะนี่ หลายดีอะนี่ ผมจะทำแม็กดีไหมเนี่ย เจสสิก้า ลองไปก่อน เดี๋ยวค่อยคิด โอ้โห เซฟโคตรหน่วงเลย โห เดี๋ยวค่อยคิดแล้วกันนะทุกคน สักครู่นะครับ มาครับทุกคน ผมก็ได้ไปโยกเกียร์ให้เจสสิก้าแบบสวยๆเลยนะครับ ใส่เป็นโดนแน่นอน รองเท้าแล้วก็รถแร่2จุดนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะ ที่จริงก็ <laughs> ควรทำเป็น hyper ก่อนแหละ แต่ว่าจุติไม่เกิดนะ ผมก็เลยเอามารีวิวแบบนี้ก่อนแล้วกันนะ นี่นะครับ ที่จริงสามารถโยกเกียร์เอเลนมาให้อีกได้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมรอดูการใช้จริงนะ เจสสิก้ามันโดน nerf เรื่องการข้ามหลังด้วยนะครับ มันจะโจมตีแต่ตัวหน้านะ <laughs> มา ลอง test ดู test ระบบก่อน ถ้ามันดีเดี๋ยวผมปั้น max ขึ้นมาเลยนะ แต่ผมว่าน่าจะต้องทำแหละ เพราะว่าสายไหวพริบผมไม่ค่อยมี แล้ว น้องเป็นสายไหวพริบเลย เนี่ยสายไหวพริบ <laughs> ดูดิตัวเดียวในไอดีเลยดูดิ ที่จริงมีไออีกตัวนะ แต่ก็มาแทนไออ่ะ เช่ามา โหทีมโคตรแบกเลยทีมรอบข้าง คือมันไม่มี buff นะครับ เนี่ย มีแต่ damage นะ ตอนเนี้ยแต่ใส่โดนนะ ถือว่าโอเคนะ ผมว่ามันน้องๆบาวด็อกนะครับตัวเนี้ย เสียอย่างเดียวไม่มี9ดาวเหมือนเดิม ต้องรอเกมทำ9ดาวเลยเจสสิก้า ถ้ามี9ดาวแล้วทำ9ดาว max นะโหโหดเลย แต่น่าจะทำ max แหละผมไอดีเนี้ย ยืนก็ถือว่าโอเคนะไกล ถือว่าผ่านถือว่าผ่าน โอเค อนาโทมะ ไป เกียร์อาจจะไม่ได้สวยมากนะ โหยแต่ยกระดับทีมเยอะอยู่นะเนี่ยทำเป็นเล่น ปกติทีมเงี้ยผมจะตึงๆนะ ดูดิ แต่ถ้าเป็น hyper max อีกนะ หูเวอร์เลย ผมพาดก่อนเลยได้ปูด ไม่รู้อะ เอเลนนี่ใส่โดนแน่นอนด้วยนะ <laughs> เอเลนสายเฟี้ยวอะ อ้อเรียบร้อย น่าจะแพ้ เฮ้ยแต่ว่าถือว่าโอเคนะ เฮ้ยที่จริงตัวนี้ไอดีเนี้ยมาขายไอตัวบัฟวิ่งดีๆนะ เราต้องใช้เดียโบไปก่อนนะ <laughs> เรียบร้อย ไป เฮ้ยเฮ้ยทำเป็นเล่น โหแต่ว่าถ้าเป็น max ก็แบบ น่าจะยกระดับกว่านี้อ่ะเดี๋ยวถ้าผมทำ max เดี๋ยวมารีวิวแล้วกันนะครับ โหแค่นี้ก็เวอร์แล้วนะผมว่า damage มันจัดจ้านอยู่เหมือนกันนะทำเป็นเล่น ดูดิ โห ถ้าเป็นเมื่อก่อนน่าจะเรียบร้อยไปแล้ว นี่ก็เรียบร้อยเหมือนกันแต่เรียบร้อยช้าหน่อย <laughs> เออ หือ ผมว่าโอเคเลยนะเดี๋ยวผมทำได้ทำ max แน่นะครับ โหกลับมาอยู่จุดเดิม สรุปเล่นทำไม แทนตัวอะไรดีเนี่ย ผมลองแทนเดียโบดิ โอเค ใช้ร่างแผ่ดาวธรรมดายังขนาดนี้นะ โอเค ได้ตึงได้ตึง ดูดิ โอ้โห เวอร์ อันนี้ขนาดแค่8ดาวธรรมดานะ แค่คิดสภาพตอนมันเป็น Hyper Max แล้วมีเกียร์โดนอีกอะโอ้โห ได้เวอร์ได้ไร ปึ๊บ ตัวการบินผมเอาไว้ใจได้แต่นี่หมาลูกแม็กอะอุตส่าห์ปั้นแม็กขึ้นมาเพื่อการบินเลยเนี่ย <laughs> เออ โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวรอดูเลยรอดูผมปั้นแม็กซ์เลย โอเคอยู่นะ เดี๋ยวผมขอไปเทียบหน่อยแล้วกันนะ ผมอยากรู้เหมือนกัน 36 เท่า โอเค เดี๋ยวผมลองไปเทียบ damage เลยแล้วกัน ว่ามันทำ9ดาวได้เนี่ยมันก็ พอๆกับบาวร็อกเลยนะ เอาไปเล่น เดี๋ยวขอไปดู เอาเทียบบาวร็อก hyper นั่น65โอ้โห แต่บาวร็อกแรงกว่าเจสเยอะเลยอะ แต่ว่าไป36เท่านะ เจสสิก้า36เท่านะ มาดูอีกตัวหนึ่ง บอส CEO บอสกล่องโดนดิ เฮ้ย เท่าพาวด็อกเลยเนี่ย 62 เอ๊ะ น้อยกว่าบาล็อกนิดหน่อย พอๆบาล็อกเลย 4 damage เท่าไหร่ 3-4 เท่า เรื่องผลลัพธ์ด้านลบ ยกเลิกภาวะอมตะ 5 วิ ยกเลิกทักษะอมตะ ภาวะกับทักษะ ต่างแค่นิดหน่อย เพิ่มหลบ แต่นี้ไม่มีหลบ หัดแรก ต้องหักแร่เหมือนกันเลย คล้ายๆกันเลย แต่บาวล็อกมีโคนนะ แต่นี้ไม่มีโคนเนาะ สยองอะดิไม่มีโคน โอเคครับทุกคนแต่คลิปนี้ก็เดี๋ยวผมขอไปฟาร์มให้ได้ ให้เจสมัน max ก่อนแล้วนะ เนี่ยมันขาด ตัวเดียวเอง 11 โมงนะ โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ